แม่ซึ่งกังในเจ้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปดูงานปิดภาคเรียนฤดูร้อนของที่น้ำลันนะคะเมื่อในเดือนพี่น้องเขากันเลยป้อยลงปังสอนปอกซานเว้งน้ำลันเลยค่ะเนาะแล้วก็มีในกาก็หนาว่าฝนตกไว้ค่ะ เป็นข้าวยามหาโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ ฝนตก แล้วก็ตกตั้งแต่เช้าเลยบรรยากาศน่านอนมากๆ ไม่อยากจะตื่นลุกจากผ้าเลย <laughs> เมื่อได้ค่ะเนาะฝนตกแหก็เฮ็ดแหมแค่ลุกแหอีดไหนๆก็หนาก็โลกาเหตุการณ์ในตั้งกับป้อแหยันเป็นเส้นนั้นแลไล่ลุกเต็มเจ้าค่ะปีในค่ะเนาะในเมืองใต้ในป้ออาเข้าใหม่ในอืมเมืองเตปังเต็มเมอสี่โมงถึงห้าโมงเนี่ยค่ะตั้งแสงเดียวถ่ายแค่พางก็หนะค่ะเขาได้เตกว่าป้อ วิดีโอให้กูก็ไลหันค่ะ ส่วนพี่แสงไปทำงานส่วนโมนะคะ จะไปเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ว่าที่นี่เขาจัดแบบดีมากๆเลยเนาะ ที่นี่ฤดูร้อนก็จะมีทุกปีใช่ไหมโรงเรียน อ๋อปกติใช่ไหม มาถึงเยอะค่ะลูกตีขึ้นมาก็ใจคาตังหลายเม็ดก็ หาเม็ด แค่หนาว่าฝนตกลืมเอากรุ๊ปมา วันนี้ฝนตกแต่ว่าเราลืมเอาหมวกมา ทำใบไม่ไผ่ นึกว่าคาเดมาเต็มเจ้า แล้วก็ไปมีไผ่มาเนี่ยว่าเดี๋ยวก็ก็มาด้วยดังเหนือเดี๋ยวจะพาทุกท่านขึ้นไปดูด้านบนว่ามีอะไรบ้างค่ะ
นั่นน่ะนะอย่าให้เป็นตั้ง อ่ามาของทำในใจเขา
ทุกท่านอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะมอบให้นักเรียนนะคะ ที่เก่งๆก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะคะ ใครที่ได้ที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับนักเรียนค่ะนี่ก็จะเป็นตอนตาลูกเฮนนะคะ อันไร อันไรฮับซื้อนะคะเนาะสิ่งที่นักเรียนได้นะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย ส่วนมากก็จะมีแค่สมุด กับ หนังสือสมุดกับอะไร ดินสอปากกา ส่วนที่เป็นคุณครูนะคะ ก็จะได้รับไปไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรแล้ว นี่นี่ก็จะเป็นสำหรับคุณครูทั้งหมดมีอยู่ประมาณห้าคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับนักเรียนที่ เลยก็จะได้สองเล่มแล้วก็ ปากกาสองเล่มสำหรับใครที่ผ่านเหมือนกัน วันนี้ก็มาช่วยเค้นโหนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยจนถึงประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งนะคะ การเรียนการสอนภาษาไทยใหญ่กับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะมีในช่วง Summer ของทุกปีนะคะ ทุกๆ ครั้งแล้วก็ทุกๆปีนะคะ ก็จะมีการเชิญพระแล้วก็มาฉันภัตตาหารเช้าหรือกลางวันนะคะ แล้วก็มาให้ความรู้กับเด็กๆ และก็เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองต่างๆ และคุณครูตามเขตต่างๆนะคะ มาเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆ แล้วก็คุณครูด้วยกันค่ะ ในวันปิดภาคเรียนนะคะ ก็จะมีการมอบไปรษณียกาศให้กับเด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็จะมีการรำโชว์ต่างๆนะคะ ขั้นตอนในงานปิดภาคเรียนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะถวายเพลภัตตาหารเช้าหรือกลางวันกับพระสงฆ์นะคะ และหลังจากนั้นก็ฟังธรรมะไปด้วยกัน ความคิดเห็นจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณครูจากเขตอื่นๆ และนักเรียนด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะพากันทานข้าว แล้วก็ดูนักเรียนแสดงความสามารถแล้วก็การรำต่างๆนะคะที่ในเมืองใต้เฮาค่ะกุฏิที่ในเตมีปล่อยลงปังสอนฟิงเงพุทธะและจันลิกไล่ใต้ข้าวใหม่กุฏิในค่ะตีในน้ำลันในกอดป้อเฮ็ดปล่อยลงปังสอนไหนอ่อนตั้งสุดแต่ก็ผิดปังสังขาเจ้ามาทรงซ้อมตีลุ่มอำนั้นก็ตีห้องเฮนในค่ะเลอเซนั่นอำกาค่ะก็ผิดหมอกป้าผู้ใหญ่ก้นหลงกูปอกปอกแลหมอสอนเขากูปอกปอกเสมาหมอกลัดขอความปันแห้งลูกอ่อนแลหมอสอนเขาในค่ะ
กำวสีกรรมมโนกรรมขึ้นใน พาเฮาลูกเห็นต่างตนตั้งเสียงเสยอมน้อมให้หมอสอนเฮาเขากูก็ ปลดปล่อยวางความฝันเฮาคาลูกเห็นกูก็ก็อยู่คาโอ
เพราะว่าปันไว้ย่องย่อลูกเห็นเขาแลหมอสอนเขาเย้าไหนก็อ่อนกันกินข้าวเสสิบแนตั้งกาฟิงเงฟิงทุ่งกว่าในค่ะ
ตาตาเลยสร้างบารมีมา หลายแสนกำพาตั้งเสียงตั้งลงนะ เสียงพีเสียงสาเสียงสาเสียงโก เวยเนียสัตวานาสัจจวันละ ได้เยเอตังติคานโน
นางอ่อนแสงนางคำหลู่นางเงินออกนางกอโหนางคำมูลนางหอม นางเงินหลงนางหล่อคำนางคำเหลือ
สร้างไทยให้ก็เป็นก่อน เรียน
เป็นคุณครูทั้งหมดเลยนะคะ ที่สอนโรงเรียน ธรรมะกับภาษาไทยใหญ่ค่ะนี่ก็ได้เป็นหมอสอนทั้งหมดเลยค่ะ หมอสอนจะน่ารักทั้งนั้นเลย
กันกันกัน หนึ่งสองสาม กำข้างหน้า กำข้างหน้าด้วยกัน เอาที่นั่งที่นั่ง มันตัดโค้งหอ หนึ่งสองสาม
ไม่ซุงค่ะ
ค่ะ
เออเป็นมอสอนละลายค่ะเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่ไรละลายค่ะ
ปอกซานค่ะ
ฟังซันกูก็ค่ะ
ปอกซานก็ค่ะ
<laughs> มอสอนห้างลีละลายเนาะ <laughs> ชื่อว่าเฮยค่ะ
มอสอนนั่งไม่สาค่ะ
มอสอนนั่งไม่สา
มอสอนนั่งคำแก่ค่ะ
มอสอนนั่งคำแก่
มอสอนนั่งเสียงคำ
มอสอนนั่งเสียงคำ
มอสอนนั่งคำอ่อน
มอสอนนั่งคำอ่อน นี่ก็จะเป็นคุณครูที่มาสอนเด็กๆนะคะ เด็กๆจะมีอยู่ประมาณร้อยกว่าคนค่ะ ล้วนเขาก็จะมีปากไปนะคะมอสอนแต่ก็ตั้งบดมีหากอนะคะ มอสอนปักซานเว้งน้ำลานในคัน มอสอนทางลีลาไล มีทางก้อเนี่ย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  ในก็หมอสอนทางก้อซื้อเป็นทรงค่ะซื้อว่าเฮ้ยค่ะ
หมอสอนนางพลอยหอมค่ะ
หมอสอนนางพลอยหอมอันตาเสียแนนกันนก ไปก็เตว่าเอาเนี่ยค่ะในเมื่อเร็วแต่ก็ถ่ายแค่พางเป็นตีไม้ต้อมค่ะ ตอนสอนเล็กได้ในมีค่าดังหลายเลินค่ะ
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันเลินไปอ๋อมาสอนกูปีค่ะเนอะ
ค่ะ
น้องๆบอกว่าที่มาสอนนะคะมีเวลาทั้งหมดใช้เวลา สี่สิบห้า วันแล้วก็มาสอนทุกปีเลย พบกันใหม่ปีหน้า
พบกันใหม่ค่ะปีหน้า
<laughs> เอ๊ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เที่ยงเท่าไหร่จ๊ะเที่ยงสี่สิบ นาทีเที่ยงครึ่งนะคะ กลับบ้านแล้ว มาแล้วก็เป็นข้าวยามเต็งครึ่งค่ะเนาะเมื่อเฮินยาวค่ะปางซอนก็ปังปาป้อยลือปางซอนก็เย่าค่ะ เขาก็เมื่อยาวงานเลี้ยงก็จบแล้วนะคะฝนตกวันนี้ตกทั้งวันเลยเนาะ เพิ่งจะหยุดตอนนี้ เมื่อในฝนตกตั้งวันตึหากึดเมื่อเดียวค่ะ อ๋อค่ะมื้อในก็เย่ากว่าเย่าค่ะไปลงปางสอนปอกซานตีเว้งน้ำลันนะคะ งานปิดภาคเรียนของโรงเรียนฤดูร้อนนะคะจบไปแล้วกับหนึ่งหนึ่งคลิป แล้ววันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยมื้อนี้ก็ฝนตกทั้งวันค่ะเนาะอากาศก็จะเย็นเย็นเย็นหนาวหนาวหน่อยนะคะไม่ร้อนเลยค่ะวันนี้โมต้องใส่เสื้อพี่แสงเพราะว่าหนาวมากเมื่อในกัดเต้ๆค่ะเนาะย้อนว่าฝนตกตั้งวันต่อถึงเมื่อเลียวก็ตั้งตึกตกย่อยๆอยู่ค่ะ ก็ในวิดีโอในก็เดี๋ยวพี่น้องเขาเขามาหมอกันได้ก้อยค่ะในคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสังเกตพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะไม่ทรงค่ะสวัสดีค่ะ บาย